สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ร้าน บี พี Tractor ครับผม วันนี้พามาชมนะครับ ดี ซี เจ็ดสิบ จี พัดปี หกสาม นะครับสำหรับคันนี้เราแต่งให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มีเกี่ยวดัน เกี่ยวดันใหม่นะครับ เกี่ยวดันปูปากเลดราวใบมีดหัวจรวดนะครับ ตัวนี้เราเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยนะครับผม ทำสีให้พร้อม คันนี้คอสปริงแล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้คอสปริง สำหรับโมเล่นะครับ ตัวนี้เราก็ทำเป็นโมเล่ร่องคู่ให้นะครับ สำหรับคันนี้ไม่ได้ขยายปากนะครับ คันนี้ ไม่ได้ขยายปากปากเดิมนะครับ แต่ว่าเราทำแต่งให้เต็มระบบนะครับ ตัวนี้ปลอกคอด้านในก็เป็นปลอกคอเลสนะครับ ใส่ปลอกคอเลสเรียบร้อย อ่าโมเล่ร่องคู่คอทางเข้าใหม่นะครับ คันนี้เนี่ยเรา เปลี่ยนตะแกรงกับราวลูกนวดให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ตะแกรงใหม่สองตัวนะครับ ตะแกรงด้านหน้าเป็นตะแกรงใหม่ อ่าแล้วตัวนี้เราเปลี่ยนวงเดือนให้ด้วยนะครับ วงเดือนเปลี่ยนใหม่ทุกตัวนะครับราวลูกนวดเปลี่ยนใหม่ทั้งหกตัว วงเดือนเปลี่ยนใหม่ แล้วก็ตัวนี้เราปูเลสให้นะครับ อ่าปูฝาตู้ ฝาตู้จะเป็นเลสเต็มแผ่นนะครับ ยาวไปถึงด้านหลัง แล้วก็ขอบขอบฝาตู้ก็จะเป็นสแตนเลสนะครับผม ตัวนี้ใช้กันยาวๆเลยนะครับผม สำหรับท่านใดที่มองหารถพร้อมใช้นะครับ มาดูมาชมมาทดลองขับก่อนได้นะครับ ที่อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ คันนี้ใส่ตูดซิ่งให้เรียบร้อย สกรูสกรูผมก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เป็นสกรูหนึ่งตั้งหนึ่งตั้งเปลี่ยนใหม่นะครับ ตัวที่เหลือยังโอเคอยู่นะครับ ใช้ตัวเดิม แล้วก็หลังคาเบาะเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ สำหรับท่านใดที่มองหานะครับ ช่วงล่างเช็คใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้สปอกเก็ต ล้อนำเปลี่ยนใหม่ สกีหน้าหลังเปลี่ยนใหม่นะครับ โรลเลอร์เช็คลูกปืนให้เรียบร้อยนะครับผม คันนี้ผมเปิดราคาไว้ที่ ห้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ มาดูมาชมก่อนได้นะครับ ราคาต่อรองหน้างานนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจสามารถมาดูมาชมก่อนได้นะครับ